ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยกับมื้อนี้ พาไปชม บรรยากาศในการขุดมันสำปะหลังของร้านของเฮานะครับของทางรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยอีกแปลงหนึงนะครับหลังจากมื้อวาน อ่าอันนี้เฮามาแก้นะครับมาแก้มาแก้ มาขนมาขนอ่า คนงานบอกให้ฟัง เอ้อหัวใหญ่ว่าซั่นมันหัวใหญ่ก็แปลงที่แล้วอีกว่าซั่นโอ้ยเจ็บเอวเจ็บแน่นเบิดว่าซั่น เฮาสิไปเบิ่งว่ามันสิหัวใหญ่คือเพิ่นว่าบ่ ครับแปลงนี้บ่ได้ใส่ฮอดเคมีพี่น้องเอ้ยใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่แกบกับขี้ไก่อัดเม็ดของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ไปเฮาสิพาไปชมไปเบิ่งกันเด้อครับมาแล้วนี่แปลงรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย อ่าแปลงนี้แปลงเป็นเกษตรกับนี่แปลงนี้เป็นแปลงเขียวใบม่อนนะครับของแปลงรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยพุ่นละสิ้นปีพุ่นละเฮาจังสิ ขุด อ่าอ่าชมอันนี้แปลงนี้อีกแปลงหนึงกำลังสิปลูกไม้นะครับของ ทางคุณป้าครับอันนี้ก็แปลงของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยคือกันครับอีกแปลงนี้โอ้หลายแล้วครับ ลำมันพันมันก็มีแบ่งให้พี่ให้น้อง ดูละเนี่ยนะสองไร่ที่เขาขุดนี่แหละนี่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 อันนี้สิฮอดแล้วพี่น้องสิมาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว มาเบิ่งกันนะคนงานว่ามีตัวหัวใหญ่ๆมันเป็นจังได อ่าว่าสิเอาหกล้อมาใส่มันสิใส่ได้บ่เอาสิบล้อมาใส่มื้อนี้ เต็มรถพอดีล่ะผมว่านี่ เป็นว่ามีตัวหัวใหญ่ๆไปละนี่พี่น้องซ้ำนี่ละนี่ขุดสองไร่นี่ล่ะ อ่าขุดออกน้อยๆ อ่า หมดบ่ถึงสองไร่ซ้ำพี่น้องประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนี่เด้อนี่บ่บ่ได้ขุดหลาย อ่า ครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว มาพี่น้องมาชมกันพี่น้องมาเบิ่งหัวมัน ของ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เป็นแนวใดมาเบิ่งครับว่านี่นะครับนี่ พลังขี้ไก่ล้วนๆขี้ไก่แกบไก่อัดเม็ดนะครับ ประมาณสองไร่บ่พี่น้องผมว่าบ่ถึงเด้อครับนี่สองไร่นี่ ประมาณไร่กว่าๆนะ หัวมันเบิ่งหัวครับ ตัวหัวใหญ่ๆนะ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องโอ้ยสวรรค์สวรรค์สวรรค์หัวมัน สวรรค์ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพามาชมหัวมันโอ้ย เป็นไดเป็นไดโอ้มาตรฐาน มึงพ่อใหญ่ คุณก้อนหัวมัน หัวมันใหญ่กว่าคนพุ่นนี่ <laughs> เราพ่อใหญ่ เออพุ่นน่ะ ว่าโอ้ขาดทุนแล้วพ่อใหญ่พุ่นน่ะรับจ้างมื้อนี้ว่าซั่น พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่พี่น้องปาดเบิ่งหัวมัน พุ่นน่ะ พุ่น ไร่หนึ่งเบิดมือก็บ่แล้วคนงานแปดคนเก้าคน อืม พี่มาเบิ่งหัวพี่เพิ่นนี่ บ่แม่นหัวมันเด้อนี่
เกินมาตรฐาน
บัดโธ่หุ่น
เกินมาตรฐานแล้ว
เป็นไดเป็นได สุดยอดสุดยอดสุดยอด พลังขี้ไก่ ใหญ่จนแตก หัวมัน ไล่ละ อยู่นี่วังร้อยร้อยสอบนี่ละ ครับ
แล้วเราหกล้อมาได้ได้ให้
อัน ใส่อันเม็ดไหมขี้ไก่อันเม็ดพร้อม ฉีดอัน ฉีดทั้งใบเทื่อเดียว ฉีดอัน ปุ๋ยทั้งใบนี่แหละพวกปุ๋ยทั้งใบนะครับ เมียนครับ ฉีดได้เทื่อเดียวบ่มีเวลาฉีด คุณนะ กล่องละสอง ยื้อสองผ่า คุณบ่หลายดอกครับหนึ่งเนี่ยนี่ไร่เดียวเนี่ยเต็มรถสิบล้อได้นี่ ไร่เดียวนี่
เกินมาตรฐานแล้ว ที่นี่อัน
ตาดผู้ใดมาใส่คือ ใจได้หัวใหญ่ดีแท้ เอ้ ว่าไงนะว่าไงนะแม่นผู้นี้บ่เนี่ย เออ
ใส่ใส่วันคนคือใส่ใช่ปะ
เอ้
ฮะเปิดหน้าอยู่บ่ บ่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 เปิด
อืด แม่นหัวมันคือ อีหยังคือใหญ่แท้นี่ฮะ
นี่ตั้งไว้เลย
ป้าดเดี๋ยวแบกเอาที่ไหนที่สิแบกได้
เขาไล่สดอยู่เขาไล่สดอยู่
ฮะ ป้าด บ่ต้องเลือกใหญ่ทุกหัว
นี่ มาเบิ่งที เป็นน้ำคนมาเสียบวะ
โอ้
นี่
พูดนะ
อืม
เมืองผู้ใหญ่เราคอนต้นดนพุ่นท่านละเลี้ยวอยู่ <laughs> กองนี่ บักซุ่งมาซั่น โอ้คุณป้าว่าบักซุ่งมาซั่นมื้อนี้ วันกินหมู วันสิกินหมูเด้อสองไร่นี่หมูปลาก็คักกันหยาบ <laughs> กินหมูปลาเด้อป้ามื้อนี้
สองไร่โอ้สองไร่
สองไร่แล้วสิบล้อหนึ่งแล้วสองไร่ อืม คันเต็มคันเต็มรถนี่เหลือรถนี่บ่เอาเลยแล้วแต่คนงานสิไปเอาอันไปขายอืม
งานพาไปร้านอาหารโลดโฆษณาปุ๋ยขี้ไก่น้ำอัดเม็ดด้วย
อืม โอ้ยนี่แหละพลังขี้ไก่คัก
โอ้เคมีบ่
พลังขี้ไก่เก็บ
บ่ได้ใส่เคมีเลยบ่นี่
ว่าว่าแปลงนี้บ่ได้ใส่อันเคมีเลยบ่มีบ่มีอันเคมีเลย
เป็นสองแปลงแล้วบ่ได้ใส่นี่นี่ใส่แต่ขี้ไก่กับหัวซ้ำนี่นั่น
อืม
มันจักเดือนนี่
สิบเดือน
อืมแต่ว่ามันถึงขวบมันอันนี้เนาะ
สิบเดือน ขั้นฝนบ่ตกนี่ก็สิ ขั้นฝนบ่ตกเล็งก็สิบ่ขุดแล้ว
เอาบ่ได้
อืม
ไปบ่เบิดเสียหาย
มันสิเน่ามันสิเสียหายต้องเก็บก่อน
บ่คันคันคันถึงสิบสองเดือนนี่เสียหายนี่
เสียหาย
เน่าเสือร้ายถูกจักเลย
เหลือต้องเหลือต้องเงา
กับบ่ถึงปานนั้น
ขั้นสิบสองเดือนนี่เหลือต้องเงา
บ่กับบ่ถึงปานนั้นแต่ว่าสังเกตเลยมันตัวนี้เป็นมักเสือเน่าอยู่
เมียนบ่เริ่มแตกแล้วเนี่ย
แต่ขึ้นเหนือมันแตก
เริ่มหัวแตกออก
พี่เบิ่งแน่พี่พี่หัวใหญ่ๆพี่
อืม สิได้เอาโต๊ะพุ่นแล้วมานั่งคอนมันดนสิใช้เวลาดนไหมอืม ว่า บักซุ่งป้าแล้วว่าบักซุ่งว่าซั่น
เออพี่
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิเต็มรถบ่มื้อนี้ มื้อนี้สิเต็มรถสิบล้อบ่มื้อวานรถหกล้อ เกือบไปบ่เบิด อ่ามาส่วนนี้เฮามาเอารถ นี่ล่ะใส่รถพ่วง สิเต็มรถบ่นะครับมัน อยู่ไร่กว่าๆสองไร่ นะ เรามาเบิ่งกันนะครับ ครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้วมันสองไร่ เป็นไงครับมันพี่น้องครับมันสองไร่ นี่แหละครับมันวันพาชมบรรยากาศ ยามแลงนะครับนี่นี่แหละครับเอากลไปประมาณสองไร่ อ่า เอาละครับเหลืออีกยังอีกหลายแปลงนะครับ สองไร่นะครับมาเบิ่งกันว่าสิได้จักตันนะครับมันสองไร่นะครับนี่ครับมันสองไร่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่โรงงานนะครับ สองไร่นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน มีเอาสิบล้อมาครับ รถหกล้อมาแบกน้ำหนักครับบ่ได้ นะครับแบกน้ำหนัก บรรยากาศยามเย็นยามแลง นะครับ ไปเฮาไปโรงงานกันนะครับ พี่น้องเฮาได้มาฮอดโรงงานแล้วนะครับพี่เบิ่งโรงงานนะครับ เอามาฮอดโรงงานแล้วนะครับสิมาขายสิได้จักตันนะครับสิบเท่าใดบุ นะครับสิบ น่าจะอยู่ประมาณสิบสามตันนะครับเราเดาเดาเดานะครับเดาเดา นะครับ มาเมื่อนี้มาลงแป้งนะครับมาลงแป้งแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องเฮาก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ไปส่งอยู่ โรงแป้งมันกาฬสินธุ์ ได้สิบเอ็ดตัน สิบเอ็ดตันแปด สิบเอ็ดตันแปดนะครับขายได้อยู่ ราคาหน้าป้ายอยู่ สามบาทสี่สิบนะครับเอาเปอร์เซ็นต์แป้งช่วงนี้บ่ค่อยได้เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งมื้อนี้ราคาลงนะครับได้ขายอยู่สองบาทเก้าสิบสอง นะครับได้อยู่เปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำอยู่นะครับ อืมพอแบบเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ผลผลิตก็เป็นที่น่า พอใจอยู่นะครับเพราะว่า ปีที่แล้วได้อยู่แปดตันเก้าตันนะครับสิบ ปีนี้ได้สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดแปดหกนะครับ โอเคนะครับสองไร่สองไร่นะครับหนึ่ง นะครับสองไร่ ได้สิบเอ็ดตันแปด นะครับโอเคอยู่ครับ อ่าได้เงินมา สามหมื่นสองพัน นะครับมื้อนี้อ่าสำหรับแปลงนา อาทิตย์หน้านะครับอีกจัก สามสี่ มื้อเฮาสิไปขุดใหม่นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ่งแต่ว่าแปลงแปลงนานี่เป็นของ ของของของญาติพี่น้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ